ต้นอ้อ รินดาเรศ เจ้าของรางวัล Best Seller คว้า Miss Grand Chumphon 2026 การประกวด Miss Grand Chumphon 2026 รอบตัดสินจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณคาลิปโซ คาบาเร่เอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์ โดยต้นอ้อ รินดาเรศ อัคเรศศิรพันธ์ โชว์ฟอร์มโดดเด่นครบเครื่องคว้ามงกุฎไปครองอย่างสมศักดิ์ศรีจากไหวพริบในรอบตอบคำถาม และศักยภาพที่โดดเด่น เวทีได้รับการสนับสนุนจากเพอร่าแบรนด์และเพอร่าคลินิก พร้อมการผลักดันเต็มกำลังจาก PD คุณเป็กกี้และคุณไผ่ ส่งต้นอ้อเป็นตัวแทนจังหวัดชุมพร สู่ศึก Miss Grand Thailand 2026 อย่างน่าจับตามอง
สวัสดีค่ะ เป็กกี้นะคะกรพิมลซับซิบีเดอร์ค่ะ PD Miss Grand Chumphon 2026 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมไผ่นะครับณัฐนันท์ ลอยศรีครับ PD Miss Grand Chumphon 2026 ครับ
สวัสดีค่ะ นิ้งนะคะ พัฒนชาจังบุรพาค่ะ เป็นทีมR&D นะคะ ของแบรนด์เพอร์ล่าค่ะ ที่เป็นสปอนเซอร์ของมิสแกรนด์ชุมพรปี 2026 ค่ะ
จะบอกว่าตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะมาจากการเป็นสปอนเซอร์มาก่อน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือหลงรักเวทีของ Miss Grand มากๆ เพราะว่าต้องบอกว่า passion ตรงกันนะคะ พอ passion ตรงกันเนี่ยคือเรากำลังเฟ้นหานางงามที่แบบว่าจะมาทำ business ร่วมกันกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยแบบว่าตั้งใจทำมาก แต่ก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้ทำแต่ก็ดีใจและก็เต็มที่ที่ได้ทำค่ะ จริง ๆ ต้องบอกว่าความคาดหวังเนี่ยมีทั้งเรื่องของน้องๆที่เราจะได้เจอนะคะ ต้องบอกว่าเวทีชุมพรเป็นเวทีที่ขลัง ทุกคนบอกว่าขลัง แล้วก็มีแบบว่าเป็นทีมสายแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราคาดหวังว่าจะได้เจอน้องๆที่แบบว่าเก่ง strong ดี แล้วก็ขายเก่งคือตรงตามโจทย์ของมิสแกรนด์ทุกอย่าง ก็คือ 4B นะคะของบอสนวัตเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็คือคาดว่าเราจะได้เฟ้นหาคนที่แบบใช่กับเรา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือความคาดหวังก็คือเราจะได้เจอแบบว่ากัลยาณมิตรเขาเรียกว่าสปอนเซอร์ที่น่ารักแล้วคือไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็วิ่งเราได้เจอเนาะก็คือเป็นแบรนด์ของ Purra Clinic นะคะ แล้วก็ Purra Brand ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าวันนี้ทุกคนทำได้ดีมากนะคะ แล้วก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่วันนี้ด้วยนวัตกรรมเอกสิทธิ์ที่ทางแบรนด์เพอร์ล่านะคะ คิดค้นวิจัยและพัฒนามาโดยเฉพาะเนี่ยวันนี้ได้ช่วยส่งเสริมนะคะ แล้วก็เสริมความเป็นออร่าความเปล่งประกายนะคะ ให้เขาเรียกว่าสมมงกับเวทีมิสแกรนด์ชุมพรค่ะ
ทุกคนก็ทำได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ทุกคนก็สมมงแน่นอน แต่ว่ามีเพียงหนึ่งเดียวนะครับ ก็ทุกคนก็รอชมนะครับว่าจะเป็นใครครับ
ต้องบอกว่าเป็น PD มือใหม่ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็พยายามเฟ้นแล้วก็คัดเลือกนะคะ ตามมาตรฐานของชุมพรให้ดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ฝากน้องๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระแสในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ฝากเชียร์น้องๆ พี่ๆกระเทยเจ้าขาขอฝากน้องๆด้วยนะคะ รักน้องมากๆนะคะ แล้วก็ PD คนนี้จะไม่ทิ้งน้องแน่นอนในการเข้าไปในกองฝากด้วยค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะคือ มิสแกรนด์ชุมพรปีนี้นะคะ เราตามหาคนที่มีความพร้อมทั้ง 4 B ของบอสจริง ๆนะคะ และน้องในเวลาอันสั้นเนี่ยน้องทำออกมาได้ดีมาก เพราะฉะนั้นก็คือฝากน้องนะคะ ฝากน้องในอ้อมใจของพี่ๆด้วยนะคะ ช่วยดูช่วยดีช่วยรักช่วยเชียร์น้องด้วยนะคะ วันนี้คือถูกใจ PD มาก
ดีใจมากๆเลยค่ะแบบดีใจแบบบอกไม่ถูกเลยค่ะสำหรับวันนี้มันรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กับอ้อมากๆค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะอ้อขอบคุณทุกคนเลยทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่เบื้องหลังอ้อนะคะสำหรับวันนี้ อ้อคือแบบ มันเป็นอะไรแบบเปลี่ยนใหม่ไปเลยสำหรับชีวิตอ้อค่ะ ก็อ้อก็จะทำตำแหน่งนี้ให้ดีที่สุดนะคะอ้อก็จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ไปลุยกันที่กองใหญ่ค่ะสำหรับอ้อนะคะ ก็จะเชิญชวน หรือว่าทำสื่อออกไปทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยค่ะ ให้คนรู้จักจังหวัดชุมพรมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าคิดว่าชุมพรเป็นเมืองทางผ่านนะคะ ยังมีทะเลภูเขาอะไรที่แบบสวยงามมากๆนะคะ ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าน้องเป็นคนที่มีความสามารถนะ แต่งหน้าเองนะคะ เป็น makeup มาก่อนนะคะ แล้วก็มีความรู้อะเกี่ยวกับเรื่องของ beauty จริง ๆนะคะ แล้วก็จริง ๆ เนี่ยตอนนี้คือเขาขายของเก่งด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือเรามาช้าแต่เราจะวิ่งให้ไวนะคะ next station เนี่ยเราจะพัฒนาให้ครบทุกด้านเนาะทั้งเรื่องของspeech ต้องแข็งแรงนะคะ ความรู้ต้องแข็งแรงนะคะแล้วก็อย่างที่บอกเนาะ มิสแกรนด์เราตามหาเรื่องของ business นะคะ ยอดขายต้องพุ่งลูก ไม่งั้นคือเราก็ใช่ไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะก็คือฝากน้องๆด้วยก็ฝากหาด้อมเพิ่มนะคะรับสมัครด้อมเพิ่มจำนวนมากนะคะ
ลุยค่ะ <laughs> ลุยค่ะ
ก็คือฝากมาเป็นด้อมน้องอ้อด้วยนะคะ next step คือรับสมัครด้อมเพื่อมาสนับสนุนน้องนะคะ แล้วเห็นน้องเนี่ยค่อยๆพัฒนาแล้วก็ไปต่อในเวทีใหญ่ค่ะ
ต้นอ้อ รินดาเรศ อัครเรศศิรพันธ์ มิสแกรนด์ชุมพรช่องทางนะคะ การติดต่อของอ้อก็จะมีเป็น Facebook นะคะ ก็คืออ้อรินดาเรศค่ะถ้าเป็น TikTok ก็เป็นต้นอ้อเลยค่ะ ชื่อแบบตรงเลยค่ะ IG ก็อ้อรินดาเรศค่ะ
แล้วแม่ขอฝากนะคะเพจมิสแกรนด์ชุมพรเนาะติดตามน้องได้ที่เพจมิสแกรนด์ชุมพรเดี๋ยวเราจะอัปเดตข่าวสารและศักยภาพของน้องทุกๆวันเลยนะคะ
ด้อม ค่ะใช่
เดี๋ยวมาดูว่าน้องพัฒนาขึ้นไปด้านไหนบ้าง
ใช่
วันนี้นะคะในฐานะตัวแทนของแบรนด์นะคะเพอร์ล่าแบรนด์นะคะและเพอร์ล่าคลินิกค่ะก็มีความรู้สึกว่าเขาเรียกว่าตื้นตันใจนะคะมากๆว่าได้สนับสนุนนะคะเป็นแรงเขาเรียกว่าแรงสนับสนุนหลักเนาะให้กับกองเวทีมิสแกรนด์ชุมพรนะคะที่ได้ส่งเสริมความออร่านะคะเพราะว่าเวทีมิสแกรนด์เนี่ยนอกจากความสวยแล้วนะคะนอกจาก business แล้วเนี่ยเราขาดไม่ได้เลยค่ะคือความมั่นใจนะคะก็ยินดีมากๆที่เพอร์ล่านะคะได้เสริมสร้างความมั่นใจนะคะให้กับน้องๆมิสแกรนด์ค่ะ